ข้าวใส่บาตรวันเกิด ไปกล้าถือ ด้วยฟ้า
เดี๋ยวมากินครับ
ค่ะ
รอรอรอ เทนะดีๆเทแต่ช้าๆนั่งเป็นเท
เนี่ยเทใส่ลาดเลย
ตั้งใจลูก อะไรแล้ว โอ้โหเป็นหนุ่มแล้ว
วันนี้มันพอดีวันนี้มันเกิดครับก็เลยมาจังหวัดช่วงนี้
โชคดี มันเกิดเราเราต้องทำแต่คุณงามความดี
ยกมือพนมมือครับ
ให้พ่อได้บุญกุศลพ่อได้ชื่นใจเช่นวันนี้
พนมมือครับ
ต้องตั้งใจเรียนหนังสืออ่านหนังสือบ่อยๆ
ไม่ต้องเข้าเราต้องเข้าข้างหน้าแล้วอันนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonkla family story นะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เรามาทำอะไรกันคะ
เรามากินไก่ทอด บี เอช ซี กัน
จากวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันเกิดผม
วันเกิดของต้นกล้านะคะต้นกล้าอยากกินไก่ทอดเกาหลี บี เอฟ ซี ค่ะแม่ก็เลยแม่กับม้าก็เลยพามาและตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะเราก็ได้คิวรอ รอต่อไปทุกคนบรรยากาศร้านอาหารจะบอกว่าอันนี้เป็นไก่ทอดสูตรเกาหลีที่เขามาเปิดที่เมืองไทย เป็นเป็นต้มจีนนะคะ แล้วเราจะถ่ายรูปเราให้ดูกันนะคะว่ามันอร่อยดีขนาดไหนและมันเป็นยังไงเนี่ยใช่ไหมยิ้มสดใสใส่กล้องหน่อยสิมองไปไหนนะมันก็จะเป็นรสชาติยังไงรีวิวเลย เราต้องลองดูว่ามันจะมีรสชาติอร่อยอย่างที่เขาเล่าลือกันหรือเปล่า อันนี้มาเพราะรีวิวนะทุกคนมาเพราะรีวิวใช่ไหมคะ
และความอยากกิน
มันน่าอยากกินมากเลยทุกคนคนกิน เราดูเรา
น้ำปันรอน้ำปันรอ
อร่อย รสชาติรสชาติบอก
มันเรียกมันเผ็ดมันหวานน้ำผึ้ง ไม่อิ่มมันเหลือบาได้นะ
เป็นไงบ้างครับ น้องอ้ากำลังกินอะไรอยู่ ก่อนเลย คืออะไร
ถามว่าเราแม่ง พี่ก็ได้กินเยอะ แล้วไม่ชอบไปไหน เฮ้ยเหรอ
君の虜になってしまう。
อิ่มไหม อิ่มไหมครับ ไม่อิ่มเหรอ
ชิม
<laughs>
อร่อย ใกล้จะหมดแล้วทุกคนแล้วเพิ่งได้ถุงมือ พร้อมครับ
ผักให้เราติด
Potato Corner อันนี้คือชีสบอลนะครับ
อ่าไหน รู้ไง รสชาติเป็นไง
มีความ หวานหวานเค็มๆของชีสโอ้โห จุ่มกับซอส
เรากินอิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ กินอิ่มแล้วหมดเลย คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
หนึ่ง
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ไม่บอก
ทำไมไม่บอก คะแนนเต็มสิบให้สิบ รสชาติก็ถูกปากเลยแหละ อะไรนะ รามยอนอันนี้รามยอนอะไรนะ
อันนี้ รสต๊อกบก
เอออร่อย รสชาติละมุนหวานละมุนไก่ก็อร่อย
แล้วก็ขอต่างชาติก็คือรสไก่บูนี้คืออร่อยมาก
อะไรนะ
ไก่บูนี้คืออร่อยมากแบบผมให้ล้านหนึ่งเลย
มวนผมไม่อะไรนั่นเลยเหรอ สุดยอดสุดยอด
อิ่มแล้วไปคีบตุ๊กตากันเลย
ได้เวลาไปไหน
คีบตุ๊กตา
ให้ตังค์ยี่สิบบาท ให้ตังค์ยี่สิบบาท
ทำไมอ่ะผมไม่ชอบเงินแบบนี้ ขอโทรศัพท์มา
โอเค ไปค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังไปหาที่ตุ๊กตากันใช่ไหมตุ๊กตา
อือฮึ
ตอนนี้อิ่มมากท้องป่องมากเลยทุกคน
ดูก่อน
จะลงไปทำไมเพราะชั้นหก เราอยู่ชั้นเจ็ดเราก็ลงไปชั้นหก ชั้นหก เอ๊ะกัดนิ้วทำไม ไป ตามล่าหาตุ๊กตา เกือบ ตามล่าหาตุ๊กตา
ไม่
อะไร โอ้ยกินอันนั้น กินอันนั้นเอาทำหนูเย็นแล้ว
มีแหละด้วย
พอจะต้องคนได้
เคมี
ฮะ ปอติโต้คนหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังหา ตู้คีบ ตู้คีบตู้คีบ ไปหาตู้คีบอยู่
ตู้ขี้
ตู้คีบอยู่ตรงไหน
ตู้ขี้ตู้ขี้
ตรงไหนครับ
มันมีแต่
ชั้นหก
มีแต่ชั้นเจ็ด
เอาดีๆ สรุปเธอดูที่ไหน ขอนั่งแป๊บหนึ่งมานี่ก่อน
นั่งดู
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนอันนี้ร้านอาหารเดียวเราก็ดูคนรู้
มาเราแยกกันก่อนไหม
แยกทำไมอ่ะ
เพื่อเพื่อหาจุดเจอไง
นี่เรากำลังไปหาตัวหนีบ ตัวหนีบ ตู้หนีบตุ๊กตา แล้วมาดูกันว่าวันนี้ต้นกล้าจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้ก็งอแงอีกอะทุกคนเฮ้ยเขาบอก
มันเป็นกาชา
หันมาบอกเราเจอแล้วไป เดินไม่รอใครเลยจ้า
ตั้งอยู่ตรงนี้คือตรงนี้
หนึ่งสอง
คนละสิบแล้วเรามาดูกันว่าจะมีได้ไหม
อันนี้ต้องได้สิบตัวถ้าไม่สิบตัวนี่ห้ามกลับบ้าน เวลาหมดแล้วนะ กล้าใจเย็นรอแม่ก่อนสิ เหมือนจะแห้ว ท่าเยอะ ท่าเยอะ นี่ก็อดไปอีกหนึ่งตัวเราต้องรอมันหยุดเหรอ นิดเดียว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเกือบล่วงแล้วเมื่อกี้เกือบได้เลยหมดยัง
เหลือสามเหรียญ
เหลือสามเหรียญแล้วกูกล้า
เรียบร้อยค่ะทุกคน กินข้าวแล้วก็คีบตุ๊กตาสามร้อยบาท ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
อยู่ชั้นนี้ไม่ใช่หรอไปติมร้านติม
ทำได้ไหมล่ะ เธอกล้ากินอะไร
โยเกิร์ตแดง ฟิน
ตอนนี้นะคะแม่กำลังจะทำผลไม้ให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะ ซึ่งเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าแม่จะทำอะไร เดี๋ยวรอทำเสร็จนะคะ รอทำเสร็จแล้วเราก็ดูกันว่านี่ผลไม้ที่มีอยู่แตงโมสตรอเบอรี่นะคะมะม่วง แล้วก็ องุ่นค่ะ เราจะเอามาทำอะไรกัน รอติดตามชมนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ เราจะต้อง ทุกคนอาจจะรู้ว่าแม่กำลังทำอะไร แต่เจ้าตัวไม่รู้ค่ะ
ขอให้ Tonkla เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของป้าและแม่ตลอดไป
ขอบคุณครับด้วย
นะครับ
โอ้ยยก
อืมแม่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 พอรู้มั้ย
ขอให้ Tonkla เป็นเด็กดีเป็นเด็กเป็นเด็กที่โตไปเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าที่ดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องตั้งใจเรียนนะคะเชื่อฟังแม่เชื่อฟังป้าเชื่อฟังผู้ใหญ่ครับ
ของแกสองคนอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้สุดที่รัก
เป่าเลยไหม
Happy birthday to you เป่าเลยค่ะอธิษฐานเลยนะเออ
ไม่อธิษฐานเลย
อ่าหลังวันเกิดนะครับ Tonkla ครับอายุสิบเอ็ดขวบแล
อุ้ยอะไรอยู่ที่ตูด
้ว ไปที่ตูดครับ
แค่นี้
กระเป๋าแม่มีอะไรอ่ะ อ่ะให้แค่นี้ก่อนเลยข้างหน้าเดี๋ยวค่อยให้ดีๆเนาะไอ้บ้านเดครับ
ดีไหม
ป้ากับแม่ให้มาเนาะเอาไว้
จุ๊บปั๊ดอะ
เอาไว้เล่นๆเลยนะแม่ด้วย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 อืมสุดที่รักรักในโลก เอ้ย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ และกด subscribe ช่อง Tonkla family story ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย